โอเคได้รับของเรียบร้อย เดี๋ยวผม
quest สำเร็จ quest อัตโนมัติจะหยุดทำงาน ลองกดอีกทีสิ
โอเคครับ
เป็นยุคของภัยสงคราม
โอ้โห เออหัวหน้ากองทหารรับจ้าง ดิก ดักกราส เมื่อก็ ดีนี่ หน้าตามีแววรุ่งอยู่นะ หน้าตาผมมันมีแววขนาดนั้นเลยเหรอครับ ฮะ Dark Elf หน้าตามีแววขนาดนั้นเลยเหรอโอเคเจ้ากำลังมองหางานอยู่ใช่ไหมรู้หรือเปล่าว่าถ้าอยากจะหา ค่าข้าวกินก็ต้องใช้ความสามารถ กันสักหน่อยนะ พอดีเลยนี่มีพวกหมาป่า เอ้ย เออถูกแล้วหมาป่าสีดำป้วนเปี้ยน อยู่ลองแสดงฝีมือของเจ้าให้ข้าเห็นทีสิโอเคเดี๋ยวผมจะรีบเล่นหน่อยนะเพราะว่า เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปผมขี้เกียจตัดคลิปด้วยแล้วนะ อ่า เออโอ้โหแต่ เอาความจริงนะกระตุก ไอ้ปรับแต่งไอ้นั่นมันอยู่ไหนอะ เอาไว้ก่อนนั่น โอ้ยสงสัยผมต้องไปปรับ ให้มันเป็นระดับต่ำสุดแล้วมั้ง อันนี้เปล่าวะ เดี๋ยวเอาไม่ใช่เฮ้ยร้านค้าเหรอเราได้อะไรวะ รับของทั่วไปเดี๋ยวผมขอรับของก่อนนะ โอเคฟรี ก็ไปผมไอ้นี่ไว้ของฟรีอยู่ไหนอะยังไม่เห็นได้เลยอะ ได้อะไรอะ เย่หนึ่งโอ้ช่างเถอะ ตกลง ผมจะไม่ ยอมกดอะไรให้เสีย ของเยอะเกินไปนะ อืม แล้วเนี่ย กิจกรรม ไหนว่ากูไม่เห็นได้อะไรอะไรเลยอ่ะ อันนี้อุตส่าห์ลงทะเบียนไว้อ่ะ ไม่เห็นได้เลยอะของอ่ะ ฮะ โอ้โหต้องมีบอกห้านาทีด้วย แล้วเนี่ย โอเคโอเคได้ตังค์ หมดยังอ่ะ เออหน่อยอ่ะเอาเอ้ยเมื่อกี้ไงตั้งค่าเอาอืม เดี๋ยว ผมขอตัดคลิปก่อนนะ โอเคครับกลับมากันต่อนะผมไปปรับแต่งอะไรมานิดหน่อยนะ โอเคน่าจะโอเคน่าจะดีขึ้นแล้ว โอเคเดี๋ยวเรา เดี๋ยวทำอันนี้อีกสักสองสาม quest แล้วก็จบเกมก่อนนะเพราะว่ามันก็สิบสองนาทีแล้วอ่ะอ่ะ โอเค
ฝึก ครั้งสุดท้าย กดตรงนี้อีกครั้ง ช่วยฟังคำขอจากข้าหน่อย
ไม่เคยเห็นเด็กใหม่ที่สามารถกำจัดพวกหมาป่าสีดำได้เร็วขนาดนี้มาก่อนเลยอนาคตเจ้าไปได้ไกลแน่นอน แน่ใจเหรอผมดักเอลนะแต่งั้นต้องมอง ดีๆให้เจ้า ทำแล้วล่ะเคยเห็นหมีน้ำตาลที่ไหนใกล้ๆพวกหมาป่าสีดำบ้างไหมพ่อค้าขายของที่ จะไปมาระหว่าง ทางเรือกับหมู่บ้านต้องลำบากเพราะพวกมันอยู่พอสมควร คือให้กูไปกำจัดใช่ไหมรู้ เจ้าสนใจออกไปล่าพวก หมีน้ำตาลดูไหมล่ะแน่นอนว่าข้า เออข้าไม่ได้ขอให้ ช่วยฟรีๆหรอกนะ ตั้งตารอรับรางวัลได้เลยรางวัลของเด็กมือใหม่แน่ๆอืมโอเคไปไป รีบๆทำให้เสร็จๆซะ จะได้ปิดคลิปนะครับ โอ้ยอุตส่าห์ปรับแล้วนะมึงยังกระตุกได้ขนาดนี้โอ้ โอ้โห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  โอ้โห เออเออ ไม่ใช่อะไรหรอกนะกระตุกโอ้ เดี๋ยวรอเครื่องใหม่ผมอันนี้กลับมาก่อนเถอะไอ้แท็บเล็ตเครื่องเก่าผมอะ มันรองรับได้อยู่นะ ถ้าเกิดจะเล่นเกมนี้เกมเดียวรองรับได้ชัวร์ แต่ที่ผมยังไม่เอามาเพราะยังไม่ได้ซ่อมเนี่ยแหละ อืม อะไรเวลอัพยังหรือยัง เสร็จภารกิจแล้วเร็วๆหน่อย เมื่อกี้เหมือนเห็นชื่ออะไรใครสักคน โอเคเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย quest เดี๋ยวออกเหรอ เฮ้ยออฟ ออก ออฟไม่ใช่อุลตร้าแมน อืม เฮ้ยเจอออก โอเคภารกิจใหม่ ให้เราจัดการออกโอเคครับเราทราบภารกิจ
นี่เป็นยุคของภัยสงคราม
โถ่เอ้ยเกิดเรื่องใหญ่แล้วพวกออกบุกเข้าโจมตีที่ฝั่งท่าเรือ เราทราบภารกิจ เลเวลสองโอเคพี่จัดการเลยครับมา
ยินดีที่ได้รู้จัก
เอา เดี๋ยวตั้งเลย โอเค ข้ากับพวกลูกน้องจะปกป้องชาวเมืองให้เอง ฝากเจ้ารีบไปที่ท่าเรือได้ไหม ได้อยู่แล้ว ที่นั่นจะมีหัวหน้า หารยามอยู่บอกไปว่า ข้าส่งเจ้ามาเจ้าอาจจะจง เอ๊ะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กระทันหันแต่ยังไงก็ฝากรบกวนด้วยนะ รับทราบภารกิจ จากนี้ Lsasaki จะไปช่วยเหลือ เดี๋ยวมึงอยู่ใกล้ขนาดนี้เองเหรอ โอ้ยรับน้ำยาฟื้นฟู ลิง
ถ้ามีเรื่องเดือดร้อนก็มาหาข้าได้
อืม เดือดร้อนมันเดือดร้อนตั้งแต่ตอนนี้ตอนนี้พวกออก รวมตัวกันอยู่ที่ท่าเรือพวกออกมาอย่างกัน ผี คิดไม่ออกเลยว่ามันใช้วิธีอะไร ถึงแอบเคลื่อนกำลังพลขนาดนั้นเข้ามาได้ อย่างไรก็ต้องปกป้องท่าเรือเอาไว้ให้ก่อนมาสู้ไปด้วยกันเถอะ Lsasaki รับทราบ เอ๊ะ เอ๊ะค้าง โอ้ย ขอ ต้องขอโทษไว้ด้วยนะครับเรื่องค้างกับอะไรเนี่ย เดี๋ยวว่างๆผมจะหาทางทำให้มันในนี่นะครับถ้าเกิดมันทำได้นะแต่ถ้าเกิดทำไม่ได้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่ามัน เครื่องผมมันก็จะไปรับเวลาอยู่แล้ว เมื่อวานก็ไปซ่อมตูด ชาร์จมาฟรีๆครับไม่เสียตังค์นะ แต่ถ้าเสียอีกทีนี่คงต้องเสียแล้วแหละ อืม เดี๋ยวถ้าเรามีท่าเดียวเองเหรอ โอ้ยก็จริงก็เลเวลสองเองนี่หว่าตอนนี้กู <coughs> บาง จริงออกหัวหน้าหน่วยจู่โจมหายตัวไปไหนแล้ว น่าจะอาศัยจังหวะวุ่นวายผ่านไปตรงทางเข้าที่ท่าเรือถ้าอย่างนั้นก็ไปที่นั่นกันเถอะเร็วเข้ารับทราบแต่กูไม่เห็นตัวละคร เอ บี ซี ที่คุยด้วยเลยอ่ะ มันคืออะไรมันคือวิญญาณชีพบ่ได้ ขายอีกแล้วเอา เอาเข้าไป เออคลิปนี้คงได้ยี่สิบนาทีเหมือนนักเกมทุกคนแน่ๆเลยอ่ะ โอเครีบๆหน่อย สงสัยผมจะต้องตัดเป็นสองช่วงนะครับถ้าเกิดมันยี่สิบจริงๆอ่ะ ถ้าไม่ตัดสองช่วงก็อันนี้ปล่อยไปนะ โอเคตอนนี้สิบแปดแล้วนะ โอ้ยังไม่จบอีกเออเอาเอาให้จบๆเลยท่านเร็ว จริงๆก็อยากกดเล่นเองนะแต่ผมไม่มีเวลาเดี๋ยวผมจะไปทำ intro ต่ออีก นะ intro ที่ผมทำนี่รู้สึกว่าเดี๋ยวถ้าผมเอาลงนี่อาจจะติดลิขสิทธิ์ของทาง เกมเขาก็ได้ นะครับถึงผมจะไม่ ต้องการเงินหรือการ ไอ อย่างนี้นะ ผมทำให้แบบฟรีๆนะ ถ้าเกิด cast อะเพราะว่า channel นี้ผมก็ บอก มันก็บอกตามตัวเลยอะทดลอง cast ก็คือผมจะทดลอง cast ของผมเนี่ยแหละ ก็คือการทดลองของตัวผมเองนะว่าผมจะ cast เกมได้ดีแค่ไหนนะ ส่วนค่าจ้างอะไรพวกนี้ผมไม่รับนะครับ และผมก็จะสนับสนุนเกมนี้ พวกเกมที่ผมเล่นแล้วผมคิดว่า เออ น่าสมควรสนับสนุนผมก็จะสนับสนุนนะ โอเค สถานการณ์ปัจจุบัน ดำเนินการต่อ โอเคครับ อืม อยากปรับสีผิวอะถ้ามันมีระบบปรับสีผิวได้ก็คงดีอะ อยากเอาออกสีเนื้อคนหน่อยอะ <laughs> โอเคครับหลังจบตรงนี้ผมก็บอกนะว่าผมจะปิดนะ โอเค เดี๋ยวหามุมเจ๋งๆหน่อย โอเคครับ ตรงนี้กัน อ่า คลิปนี้ผมก็ เออ เออ เออเห็นอย่างที่ผมเห็นไหมครับ เมื่อกี้ชื่อ โอ้ช่างมันเถอะ โอเคครับ งั้นผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับไซโยนาระมีนะ จุ๊บจุ๊บเย้ บ๊ายบาย ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ